ปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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 
อันนี้อะไร
ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะเพื่อความปรารถนาดีจากทีที่ไปผ้ารีดผ้า
ผ้าด้วยผ้า
บิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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 
ลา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  Happy happy อะไร How how to T R how to find อ่ะพี่แจน Which one? Which one? อะไร อะไรซอง อะไรซองอ่ะ อะไรซอง Which song?
จะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้า
ผ้าด้วยผ้า
เตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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 
ลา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 
เงินจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมอง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งพี่แจหมูเด้ง
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด
ซ้าย
บิดบิด
ซ้ายขวาขวา
บิด บิดบิดบิด
ซ้าย
บิดบิดบิด
ขวา
ลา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 ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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 
อันนี้อะไร
ลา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 ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
I'm so busy.
มหรสพจบแล้วจ้า
Hey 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 hey. Hey hey hey.
呀呀呀呀呀，我的宝贝，要你知道你最美。
让你知道你最美。
我的宝贝，宝贝，给你一点甜甜，让你今夜很好眠。我的小鬼，
给嘛ขอบคุณค่ะ ไม่กินอ่ะ
小鬼，捏捏你的笑脸，
ไม่กิน ไม่กิน
让你喜欢整个明天。
这个明天。
哇啦啦啦啦啦，我的宝贝，倦的时候有个人陪。哎呀呀呀呀呀，我的宝贝，
วันนี้ no ไม่ค่ะ
要你知道你最美。
วันนี้ no ไม่ค่ะเออ นี่หน่อยนี่หน่อย
哇啦啦啦啦啦，我的宝贝，
See her on the floor. ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้
但是有 人把你想念。
no people no people ไม่เป็นไรค่ะ
哎呀呀呀呀呀，我的宝贝，要你知道。
ไม่เป็นไรค่ะ 你最美。哎呀呀呀呀呀，我的宝贝。
哇啦啦啦啦啦啦耶哦
哎哇哦。
耶耶耶。